สวัสดีพี่ลูกแม่ละไมด้วยนะ เอาดีบุกวงสุดท้ายอ่ะ หลักพันแล้วนะระวังจะขึ้นหลัก 2,000 หลัก 2,000 หลัก 3,000 เหมือนตะกัวนะตะกัวตอนนี้ทะลุประหลอดไปแล้ว นี่องค์สุดท้ายนะพี่ครับดีบุกผสมชนวนเงินมาแล้วนะลูกค้ามาแล้วมาแล้วหมดแล้วนะหลังละ2 เหรียญเท่านั้นครับ นี่เอาสวยๆเลย500 บาทพี่กูกิตนะลูกค้า จัดได้จัดนะลูกค้า รายการนี้รายการแห่งอนาคตเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งประจำรายการเนี่ยผสมชนวนเงินเนี่ยลูกค้าชนวนเงินคือชนวน คือรวมเนื้อเงินนะลูกค้าเนื้อเงินลูกค้าเนื้อเงินยวงเนื้อเงินของเกจิคณาจารย์เก่าๆของพี่บอยท่าพระจันทร์นะมารวมผสมกัน มาเป็นเนื้อชนวนมวลสารมาผสมกับนี่ครับดีบุกนะลูกค้า เนี่ยนะเก็บนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะรายการเนี่ย550 บาทพี่แว่นครับหมายเลขโค้ด2869ครับ2869ลูกค้า นี่เนาะ เลขสวยๆเลย55เท่านั้นพี่แว่นนะ3 2 1คิงเลยเอ้า ไม่ข้าม800-900หวานเจี๊ยบดิพี่ หนึ่งลัง2 เหรียญ น่าเก็บนะในการแบบเนี้ยเวลาแรงก็แรงทะลุประหลอดไปเลยอ่ะ วันนี้พี่ใหม่เมืองทองเลยนะพี่ใหม่สวัสดีครับ600พี่ลูกกิจ65พี่เรื่องของผมนะต้องไว้ใจผมครับ ไม่มีใครมาก650 บาทแล้วปิดการประมูล ปิดการประมูล พูดตั้งเยอะราคายังไม่ไปไหนนะปิดครับ สวัสดีพี่จีสตาร์ด้วยนะ วันที่พี่นั่นลงเลยนะพี่นันลงบริลักษ์นะปิดไปครับเอาไป65 65พี่เรื่องของพี่เรื่องผมคุณนะ <laughs> พี่เรื่องผมคุณต้องไว้ใจผมนะ68พี่ลูกกิจไม่ทันโอ้ยนั่นดีเลยเยอะแล้วนะ แค่หมด9พี่ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ชายดีเซลด้วยนะ